กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยเลย นะครับ วันนี้ก็ ไม่ใช่วันนี้สิ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งทำคลิปเสร็จไปคลิปหนึ่งนะฮะก็จะมาสอนต่อจากคลิปที่แล้ว นะผมไม่ได้สอนเรื่องเดิมนะฮะแต่จะมาสอนเรื่องใหม่ คือ จะมาสอนการ ลดอาการหน่วงเวลาขับรถนะครับผม ก็ถ้าดูจากคลิป อะไรวะแป๊บนึงคิดก่อน โอเคก็ขับได้ปกติครับผม ก็สำหรับMTA เวอร์ชันตั้งแต่ 1.5 เนี่ยมันจะ เวลาขับรถเนี่ยมันจะเริ่มหน่วงแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันนะผมก็ไปถามผู้รู้มาหลายท่าน ก็เขาก็เป็นกันหมดนะ ก็ยังไม่มีใครแก้ นะครับผม ดูที่หน้าต่าง CM อ๋อคลิปที่ 4 นะครับผมก็คือ แก้ไขให้ไม่ต้องสตาร์ทยานพาหนะนะฮะ ก็จะดูจากคลิปนั้นแล้วตอนที่ผมขึ้นรถล่ะ แล้วก็ขับวนไปวนมานะผมจะสังเกตว่า มันแหลกมากหน่วงมากนะผม จนทำให้คลิปนั้นเนี่ย ขณะที่ผมขับรถเนี่ย แล้วก็พูดไปด้วยเนี่ยทำให้เสียงมัน ยังไงอะ กระตุกไปด้วย แล้วผมวันนี้ก็จะมาลดอาการนั้นนะครับผมให้หายขาดไปเลย นะฮะ ก็ สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือไปลบตัว Radio Driver นะครับก็คือเครื่องมือ ในตัว DayZ แหละ TT Mod นั่นแหละ นะผม นะแต่ก็จะไม่ส่งผลอะไร นะผมเพราะหลายๆเซิร์ฟก็ไม่ได้ใช้มัน นะผม หลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาแบบที่ผมเจอนะผม ที่ ขึ้นรถแล้ว หน่วง นะฮะก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผม ไปที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของคุณครับ มาที่ mod deathmatch resource DayZ mod DayZ นะผม ก็ แนะนำให้เปิดทุกไฟล์เลยนะผม เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะผม ก็เปิดทุกไฟล์นะครับกด คลิกที่ไฟล์แรกนะผม add on แล้วก็กด shift แล้วก็คลิกไฟล์ สุดท้ายก็คือไฟล์ซอมบี้นั่นเองนะผมเริ่มมาเลยเริ่มทำเลย นะฮะโอเค ก็คลิกขวา edit with notepad นะผม ก็ โอเคครับ มาดูไฟล์ add-on ก่อนเลยนะผมไล่ตั้งแต่ซ้ายไปขวาเลยนะครับ ก็คือ ให้เราCtrl F นะผมเพื่อ เอาคีย์บอร์ดนี่ออกมานะครับ แล้วก็ไม่ใช่คีย์บอร์ด ค้นหานะครับ ให้พิมพ์คำว่า radio ลงไป นะผมแล้วก็กดค้นหาถัดไป นะครับ ถ้าไม่มีก็ปิดไฟล์ไปแล้วก็ ค้นหาไฟล์อื่นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ กดไปเรื่อยๆ โอเคนะครับผม เราก็มาเจอ ที่ไฟล์ edit server นะผมก็ ลบมันไป นะครับ แถวเนี่ยก็เมื่อกี้ แถวนี้มันมีคำว่า radio ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็เกี่ยวกับyou have no radio driver เอ๊ะ driver ไดอะไรวะ อ่านไม่ออกว่ะ มันไม่ได้อ่านว่าไดดีว่า <laughs> ผมอ่านผิดชิบหาย ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมอ่านผิด ก็ต้องขอโทษ นะครับ ก็ลบทิ้งไป แล้วผมก็ไปหา อันอื่น ก็ถ้าไม่มีก็เซฟ งงไหม ผมพูดเองผมยังงงเลย แล้วผมไปหาต่อ เอาเจอแล้ว ลบทิ้ง ครับ ค้นหาต่อ เจออีก ลบทิ้ง นะครับ โอเค ค้นหาอีก ไม่เจอ เซฟ นะครับ โอเค ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องรีบ ก็ ผมเพิ่งไปได้วิธีนี้มาไม่นานนะครับผมก็ มีอาจารย์เขาสอนมานะครับ มันเขาเป็นพี่แหละนะ เขาสอนมา แล้วผมก็เลย จะมาแบ่ง ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เอาไปใช้บ้างนะผม หลายๆคนเผลอๆยังไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งเนี่ยว่ามี ไม่ หลายๆคนก็ยังไม่รู้เลย ว่าสามารถแก้ได้นะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน นะจริงๆอ่ะผมรู้ตั้งนานแล้วล่ะแต่ผมไม่รู้วิธีแก้ไง แล้วผมก็ ไปเล่นMTA MTA ไอ H1C1 อ่ะ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาเว้ย เกี่ยวกับเซิร์ฟเปิดใหม่ นะ ไม่ใช่ดิ ตอนนั้นอ่ะผมเข้าไปเล่นเซิร์ฟคนอื่นเขา ก็คือเขามาโพสต์ในเพจในกลุ่มนะ แล้วก็ ผมกับพี่เขาเนี่ยก็ไปเล่น นะครับแล้วก็เจอบั๊กมากมายเลย แล้วก็ไปเจอไอ้รถหน่วงเนี่ยแหละเขาก็พูดออกมาว่า เขาก็พูดวิธีแก้ออกมานะก็ไม่รู้ว่าจงใจพูดหรือว่าไง นะครับ นะก็พูดวิธีแก้มาให้ลบนี้อ้าว เสร็จกูสินะฮะ ก็เลยลองมาลบเล่นดูก็ได้นี่หว่า ก็โอเค ก็เลยมาแบ่งปันนะครับแชร์ความรู้ เกี่ยวกับ MTA และสคริปต์ นะครับ โอเค ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว หมดแล้วล่ะ อุ๊ยยังไม่หมด โอเคครับผม โอเคปิดไปเลยนะไปรันเซิร์ฟ นะ ภาพ เข้าเกมไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับผม โอเค โอ้ เฮ้ยแหลกแหลก ไม่ใช่ไม่ใช่แหลก กดผิด นะ ก็เนี่ย ผมกำลังเล่นเซิร์ฟนี้อยู่ นะครับผม Thailand MTA H1C1 Survivor PVP นะครับผมว่าเป็นเซิร์ฟที่ระบบดีที่สุดแล้วตอนนี้นะครับสำหรับผมอ่ะ ดูสิดึกขนาดนี้49คนให้ตายเถอะซาร่า นะฮะ แม่งโคตรเยอะเลย นะครับผม ก็สนุกดี นะครับ มีเพื่อน ก็ นั่นแหละ นะครับก็ตัวผม ก็ถ้าเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนอยู่แค่2ชื่อนะผมก็คือ Mr. Smith ไม่มีจุดตรง MR จุดนะครับไม่มีจุดก็คือ MRSAMIT แค่นี้ แล้วก็อีกชื่อหนึ่ง Blacksmith BLAK เอ้ย BLACK SAMIT นะครับก็จะเล่นอยู่แค่2ชื่อนี้เท่านั้น ถ้าเจอก็ อย่าลืมทักทายกันได้นะครับผมว่า <laughs> ก็คงจะไม่มีใครมาทักทายกูหรอกแม่ง นะครับ ก็เข้าเซิร์ฟไปเลย แล้วเราจะไปดูกันว่ามัน หน่วงพอเปล่า เฮ้ยหน่วงเปล่า ที่หน่วงพอเปล่า ก็ ไม่รู้จะสอนอะไรแล้วเหมือนกัน นะครับ ก็ใครอยากให้สอนอะไรก็ นะโพสต์ลงกลุ่มหรือว่าทักมาในเพจในเฟซส่วนตัวได้หมดอะนะครับผม ใส่รหัส นี่นะฮะก็ยังสว่างอยู่เลย นะครับผลมาจากสคริปต์ตัวที่แล้ว นะฮะ มากด P เสกรถมาอุ้ย เสกรถมา เอาผมกลับกัน เอา อะไรวะ เดี๋ยว ทำไมขับไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ จักรยานก็ขับไม่ได้ เดี๋ยวไปแก้ก่อนแป๊บนึง มาโอเคครับผมก็เมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่สิเซิร์ฟผมมันยังไม่ได้แก้ให้ไม่ต้องสตาร์ทนะครับเขาไปแก้มานะผมมาดูกัน ว่าจะลื่นหัวแตกไหม เปิดตัวก็ลื่นแล้วบอกเลย นะครับโอ้ ชนอะไรวะอ๋อ นะครับ ลื่นมาก นะครับอาจจะมีแหลกเพราะว่าอัดอยู่ นะครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้อัดเนี่ย ก็คือตอนที่ลอง test อ่ะก็ลื่นเลยแหละ นะครับ ขนาดตอนนี้ก็ยังลื่นเลย นะครับผม นี่ขับเพลินอ่ะบอกเลยขับเพลิน แหม ไปดูคลิปนู้นหน่อยดิ โอเคก็ขับได้ปกติครับผม ก็สำหรับMTA เวอร์ชันตั้งแต่ 1.5 เนี่ยมันจะ ขับรถเนี่ยมันจะ เป็นไงมันคนละชั้นกันบอกเลย โอเคนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ไม่ใช่สิก็ถ้า อยากจะเข้าวงการนี้ก็อย่าลืม นะครับ เข้ากลุ่มมาด้วยนะผมเผื่อ ต้องการสอบถามอะไรก็จะได้ถามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด แล้วแต่จะแชร์ก็แชร์นะครับ ได้หมดแล้ว นะครับผม ก็ แค่นี้แหละนะครับโชคดีครับ โอเค อี